มาอีกหนึ่งข่าวนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของบุญคุณค่ะ คุณเต้ยพงศกรนั่นเองนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่หมดสัญญากับผู้จัดการเก่าค่ะ ก็เลยมีข่าวลือมานะคะว่ายังใช้หนี้ไม่หมดบ้างล่ะ
อืม
หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าไม่ยอมทักเซฮง say hi ทักทายกันไปลืมบุญคุณคนนะคะ ก็เลยวันนี้ค่ะ ก็เลยไปถามคุณเต้ยเลยว่าอะไรยังไงค่ะ กลายเป็นประเด็นร้อนที่ใครก็ต้องถามนะคะเมื่อจู่ๆค่ะผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกหน้าไทยเต้ยพงศกรเนี่ยนะคะลุกขึ้นมาแฉพระเอกหนุ่มค่ะว่าลืมบุญคุณเจอหน้าแล้วก็ไม่ทักนะคะแถมไม่จ่ายค่าเปอร์เซ็นต์ที่จะต้องได้ด้วยเจอหนุ่มเต้ยวันนี้เนี่ยก็เลยถามนะคะเรื่องราวความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็รีบเคลียร์ชัดเลยนะคะว่าไม่เคยลืมบุญคุณคุณวิทย์เลยค่ะผู้จัดการคนเก่านั่นเองนะคะถึงจะหมดสัญญาไปกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ตามค่ะก็ยังคุยกันปกติไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันค่ะ
ส่วนเรื่องที่บอกว่าเจอกันแล้วทำเมินนั้นเจ้าตัวบอกว่าเป็นเพราะรีบไปทำงานจึงไม่ได้สังเกตรอบข้างว่ามีใครบ้างนะคะ ในส่วนของเงินที่อ้างว่ายังจ่ายไม่หมดนั้นเต้ยยืนยันว่าเคลียร์ไปหมดแล้ว จะเหลือก็แต่เงินที่ได้จากละครเรื่องพันท้ายนรสิงห์ที่ต้องรอให้ละคร on air ก่อนถึงจะจ่ายได้ค่ะ
อยู่ในสัญญาก็คือจะเป็นเรื่องคุณชายรัชชานนท์ครับ เราก็ให้ไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าคุณชายรัชชานนท์ on air เรียบร้อยแล้วเราก็หักให้เขา สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ที่ยังไม่ได้ให้ก็คือเรื่องพันเรื่องละครอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้ on air ครับถ้าเรื่องสัญญานะครับเรื่องสัญญาพ่อแม่ผมแล้วก็ตัวผมเองแล้วก็ ทางบริษัทที่ผมอยู่ตอนนี้ได้เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ สัญญาได้หมดลงไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายหมดไปตั้งแต่ปีห้าหกแล้วครับที่เจอกันล่าสุดก็คือผมไป สวัสดีปีใหม่ดาราเดลี่ตอนนั้นผมใส่ชุดสีแดงไปแล้วไปเจอพี่เขาที่ลานจอดรถ แล้วก็ทักทายปกตินะครับทักทายกอดกันปกติแต่ว่าวันนั้นผมดันรีบเพราะผมมีงานต่อ ใช่ครับเลยต้องขอตัวพี่เขาไปพี่เขาก็ไม่ว่าอะไรนะก็คุยกันปกติครับปกติเขาก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่ผมอยู่แล้วนะ ใช่เพราะว่าเขาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ผมอยู่แล้วไม่ว่าปีใหม่เมื่อกี้ก็ยังคุยอยู่เลย ครับยังโทรมาสวัสดีปีใหม่อยู่เลยครับ
แล้วติดลองติดต่อเข้าไปคุยเคลียร์ไหมครับเต้ย
ครับยินดีครับคือทางเราไม่ได้ทำผิดอะไรครับทางเราทำตามกฎหมายทุกอย่างแล้วก็ เรื่องหัก สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ให้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครับแล้วก็เรื่องที่ผมตัวผมเองนะครับไม่เคยลืมหนี้บุญคุณใครแน่นอนเพราะเพราะผมก็เล่นเรื่องละครรักชาติด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยผมไม่มีทางทำอย่างนั้นเพราะ เราเป็นตัวตัวที่แบบสื่อให้กับเด็กเยาวชนรุ่นใหม่ด้วยผมไม่มีทางทำแบบนั้นครับพิสูจน์ได้ครับมีหลักฐานด้วย ไม่ซีเรียสครับ
อ่าก็เคลียร์ชัดขนาดนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าไม่มีทางที่หนุ่มสุดน่ารักคนนี้เนี่ยจะทำเรื่องแย่ๆค่ะถ้าไม่เชื่อนะคะเจ้าตัวก็พร้อมที่จะงัดหลักฐานขึ้นมาโชว์ค่ะ แหม หน้าตานี่ไทยจริงๆเมื่อเช้าเพิ่งเจอเหมือนกันเพิ่งเจอกับอีกคนนึงนะคะคุณเอ่อคุณก๊อตก็แบบว่าเจอหนุ่มไทยๆวันนี้นี่
ค่ะ อืม
<laughs> เช้าเย็นก่อนนอน
แหมกำลังมาเนาะ ตอนนี้เทรนด์หนุ่มไทยกำลังมามากๆเลยนะคะแต่ในเรื่องของสัญญาอะถ้ามีเอกสารอะไรมายืนยันกัน
<laughs> ค่ะ
ก็ดูกันไปว่ากันไปตามหลักฐาน
ใช่